สวัสดีครับ วันนี้อาคุงจะมาทำอะไรให้คุณผู้ชมได้ได้ได้ดูครับ
ไข่เจียวกุ้งครับ
ไข่เจียวกุ้งเนาะอ่ะเดี๋ยวไปเตรียมของกันเนาะอ่ะ kinteawfeawjaddวันนี้ไข่เจียวกุ้งจากน้องอัดคุงโอเคครับ
ครับ
เชฟตัวน้อยกินเที่ยวเฟี้ยวจัดวันนี้จะมาทำอะไรให้ให้ดูให้กินกันครับเนี่ย
ไข่เจียวกุ้งครับ
ไข่เจียวกุ้งอ๋อไข่เจียวใส่กุ้งเนี่ยนะ
ครับ
โอเคเป็นสูตรของเราเองหรือว่าสูตรของใครครับเนี่ย
สูตรของเราเอง
ของเราเองอ่ะมีอะไรบ้างที่เราต้องเตรียมมีอะไรบ้างครับ
มีไข่สามฟอง
ไข่สามฟอง
กุ้งขาวครับ
กุ้งขาว
มะนาว
มะนาวเอ๊ะมะนาวนี่ใส่เพื่ออะไรครับเนี่ย
ทำให้ไข่นุ่มฟูครับ
อ๋อทำให้ไข่นุ่มฟูแล้วมีอะไรครับ
ผงชูรสครับ
ผงชูรสมีอะไรอีกครับ
น้ำมัน
น้ำมัน
ซอสปรุงรส
ซอสปรุงรสแล้วก็
น้ำปลาครับ
น้ำปลาแค่นี้นะครับ
ครับ
กลายเป็นไข่
เจียวกุ้ง
เจียวกุ้งโอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยครับอ่า
อากาศเริ่มเปลี่ยนไป
ตีไข่แล้วนะครับตอนนี้
คิดถึงวันที่พิงไฟในช่วงเวลาเช้า สัญญากับสายลมหนาวจะเอาความฝันไปวางไว้บนตักเธอ กี่วันแล้วนะ เวลาคิดถึงทุกคราน้ำตาคลอกี่คืนแล้วเนาะ
มะนาวอ๋อมะนาวนี่เหรอทำให้ไข่นุ่มฟู
วันที่รอ ขอให้อดทนถึงวันจะพบกันโปรดจงรู้
อ่ะ
ว่าฉันสบายดี ที่ตรงนี้ไม่ต้องห่วง
ใช้เยอะไหมครับมะนาว
แล้วแต่คนชอบ
ส่วนเธอนั้
แล้วแต่คนชอบอ๋อครับ
นฉันขอวอนฟ้าและวอนดาว ช่วยดูแลเธอ ที
น้ำปลานิดเดียวพอนะครับ
ถ้าฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดี
กลัวเค็มเลยครับ
ยวและเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ
แล้วก็ใส่กุ้ง
คนที่รักฉันยังไม่เคยรักใคร แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมด
มี อันนี้อะไรครับเนี่ย
ซีอิ๊วขาว
ใจ
ซีอิ๊วขาวโอเค
แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนอีกคนที่
นี่ใช้ไฟแรงไหมครับ
แรง
เอาแต่ทำให้ปวดร้าวแต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม
แรงหน่อยนะครับ
ใครจะอยากเป็นคน ไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรัก ใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มอง
หอมมากเลยครับตอนนี้อย่างหอมเลยครับ
ใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัว
อย่างหอมเลยครับท่านผู้ชม หอมมาก
ฉันยอมสองใจพ้อรัก
เออ โอ ย เกือบไหม้ครับโอ้แต่กำลังเหลืองสวยเลยครับ โอ้โหนี่ก็ไหม้แต่สวยครับหอมมากเลยครับ สุดยอด สุกแล้วนะครับ
มันตึกตึกตักตักสั่ง
เสร็จแล้วครับไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาลองกินไก่เจียวใส่กุ้งใส่มะนาวสูตรอัดนะครับอ่ะเดี๋ยวลองกุ้งก่อนเลยครับ อืม อืมอร่อยครับ
ว้าวว้าวว้าว
อืมใช้ได้ อ่ะเดี๋ยวลองไข่นะครับไข่ ไข่ ไข่เจียวสูตรอืม อร่อยพวก ไข่เจียวสูตรอัด ก็คลิปนี้ก็ เท่านี้นะครับฝาก ติดตามกดฝากกดไลค์กดแชร์ kinteawfeawjadd ของพวกเราด้วยนะครับฝากเชฟตัวน้อยของเราน้องอัดนะครับสวัสดีครับ